จากไอเดียเจ้าของที่ได้เดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศ แล้วเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างที่พักเล็กๆ ในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ของ The Color House จอมเทียน ที่มีการตกแต่งด้วยสีสันที่สดใส เต็มไปด้วยภาพวาดสไตล์วินเทจ เพื่อให้ลูกค้าที่มาพักรู้สึกชอบ และอยากกลับมาที่นี่อีกครั้ง ด้านหน้าถูกเปิดต้อนรับด้วยร้านกาแฟเก๋ๆนั่งสบาย ส่วนห้องพักจะเน้นโทนสีที่ต่างกัน รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ที่จะใช้โทนสีโอ๊กกับสีครีม The Color House จอมเทียน เน้นเรื่องความสะอาด บรรยากาศสงบ เป็นส่วนตัว เหมาะแก่การมาพักผ่อน และอยู่ไม่ไกลจากหาดจอมเทียน ภายในห้องพักมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ The Color House จอมเทียน ตั้งอยู่ที่ซอยชัยพฤกษ์ มุ่งหน้าทางเข้าหาดจอมเทียน สนใจสำรองห้องพัก และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 038 074 653-4